BenzBeeo เป็นหล่อกดติดตามซุปตาร์รองเท้าแตะแตะแตะ BBB BenzBeeo
ไอ้เบ้งอะกลัวมันนั่นอ่ะ
สวัสดีครับผม BenzBeeo ครับวันนี้นะครับเราก็จะไป สำรวจนะครับโรงเรียนทุรกันดารนะครับ ที่ อำเภออะไรนะ
มันแรง
อำเภอแม่แตงนะครับ ตอนนี้เราก็ พักกินข้าวนะครับ อยู่ข้างทางนะครับผม
บอกว่าอยู่หน้าขนส่งอย่างนี้
เนี่ยเพื่อนเพื่อนร่วมทางเรานะครับ
เขา
เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ จะขึ้นเขานะครับ ไปดูโรงเรียน แต่เราก็ลุ้นกันนะครับว่า ทางที่จะไปถึงที่นั่นนะครับ จะเป็นเช่นไรนะครับ อันนี้ก็คือโครงการนะครับ โครงการค่ายอาสานะครับ พัฒนาชุมชนนะครับ เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศข้างบนกันเลยครับ
นี่เข้าไปข้างใน
วันนี้นะครับฝนตกนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนชุดนะครับ ใส่ชุดกันฝนกันนะครับ
คือเหมือนแซ่ไอ้เบ้งที่ไหน
ตอนนี้นะครับเราอยู่ปางช้างแม่แตงนะครับ ทางผ่านนะครับ แล้วก็แวะพักรถนะครับ จิบกาแฟนะครับ
ถ้าว่างมันมีตังค์มา บนบาร์ที่ครับ
เฮ้ยร้องไหมเหรอวะ อยู่บนเขานะครับผม ตอนนี้เราก็ ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ อีก1 กิโล นะครับ เส้นทางที่เรามานะครับ ก็ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ อันตรายมากๆนะครับนี่ นะครับ หมู่บ้าน อะไรนะกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปดูป้ายเข้าทางนะครับ วิวสวยมากนะครับ อยู่บนภูเขานะครับ นี่ครับ หมู่บ้านห้วย กุ๊บกั๊บ เราจะมาทำค่ายอาสากันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ทางนะครับ ทรหดมากเลยนะครับ
เกือบปีแล้วอ่ะ
นี่ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ อยู่บนเขานะครับ หมู่บ้านห้วย กุ๊บกั๊บนะครับ
ไปดิเบน
ก็เป็นบรรยากาศที่ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ชมวิวภูเขานะครับ สวยมากครับ ข้างหลังผมนะครับ
เหตุการณ์ถูกเข้าดอย
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่โรงเรียนแล้วนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ก็ได้ไป สัมภาษณ์กับอาจารย์แล้วนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ขาดแคลน เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วนะครับฝนก็จะตกนะครับ เราก็ต้องรีบกลับลงไปนะครับ เดี๋ยวลงเขาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณบ่ายโมงนะครับผม นี่นะหมู่บ้านเล็กๆนะครับ หมู่บ้านกุ๊บกิ๊บ กุ๊บกิ๊บหรือกุ๊บกับ นี่นะครับ นี่วิวนะครับ วิวหมู่บ้านกุ๊บกิ๊บนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวก็แวะผ่านมานะครับ มาถ่ายรูปนะครับ ก็คือเป็น หุบเขาที่สวยงามมากๆนะครับ นี่มีดินสไลด์ด้วยนะครับ ดินสไลด์เขา
มีข้าวด้วยพี่
นี่ครับดูทางครับดูทาง เอ้ยเหมือนเล่นสไลเดอร์เลยครับ ตอนนี้ ชันและสูงมากนะ ทางชันมากนะครับ ตอนนี้นี่ก็คือทางที่ตอนเราขึ้นนะครับขึ้นไม่ได้นะครับ ถ่ายวิดีโอเลย ในทางนะครับ อย่างที่เห็นครับ ลื่นนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ไม่ลื่น ก็มีโคลนด้วยนะครับ การมาของเราวันนี้ ก็ ประสบความสำเร็จนะครับเป็นที่ แน่นอน
หรือว่าต้องถ่ายทางขึ้นดิ
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย ไปมุมนั้นน่ะไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
จะลง ถ่ายเงี้ยมาถ่ายนี่ไงตรงนี้ จะลงอ่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะลงเขานะครับเส้นทาง ข้างหลังผม เป็นการ มาที่แปลกใหม่มากเลยนะครับ นี่มันอยู่ในป่านะครับ เส้นทางนะครับมันแบบ บ้านนอกจริงๆนะครับบ้านนอกว่าได้ว่าบ้านนอกนะครับ ก็คืออยู่บนเขานะครับเส้นทางการจราจรก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่ตอนนี้เราก็ต้องรีบนะครับรีบกลับเพราะว่ากลัวฝนตกก่อนนะครับเดี๋ยวทางจะลำบากนะครับเมื่อกี้ก็ ตอนมานะครับทางก็ยากลำบากนิดนึงนะครับ นี่มีมอเตอร์ไซค์สวนมาด้วยนะครับ จอดจอดจอด ครับวันนี้ก็ จะเดินทางกลับแล้วนะครับ แล้วพบกับผมนะครับ ทุกที่บนโลกใบนี้กับผม BenzBeeo ครับสถานีต่อไปไปที่ไหนนั้นนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BenzBeeo ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ กับหมู่บ้านกุ๊บกั๊บครับ
BenzBeeo เบนลอ subscribe BenzBeeo เบนลอ subscribe BenzBeeo เบนลอ subscribe.